สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเก้าทักษะผสานวิญญาณใยสวรรค์ตอนที่หนึ่ง นี่มันทีมที่สมาชิกทุกคนมีพลังฝึกฝนระดับยี่สิบขึ้นไปพวกเขาไม่ได้ที่หนึ่งในเขตของตัวเองเหรอนี่เป็นทีมนักเรียนใหม่ทีมแรกที่ฮั่วอวี่ห้าวทั้งสามคนเจอซึ่งสมาชิกทุกคนเป็นวิญญาจารย์ระดับสองวงแหวน ความแข็งแกร่งของหวงฉู่เทียนทั้งสามคนนั้นแข็งแกร่งมาก แต่ในเขตของพวกเขาพวกเขาเจอกับคู่ต่อสู้ที่สามารถปราบพวกเขาได้ผลก็คือชนะสี่แพ้หนึ่งได้ที่สองในเขตของตัวเองแล้วมาที่นี่ อีกฝั่งหวังตงบินขึ้นไปในทันทีกางปีกออกผีเสื้อเทพธิดาแห่งแสงสว่างที่สวยงามปรากฏขึ้นหลานสู้สู้และหลานลั่วลั่วเด็กสาวฝาแฝดสองคนนั้นก็มีดวงตาเป็นประกาย มองหวังตงด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป หวงฉู่เทียนคำรามก้าวเท้าใหญ่ๆเข้าหาหวังตงเสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นดังตึงตึงตึงเมื่อเห็นว่าใกล้หวังตงแค่สามเมตรเขาก็กระโดดขึ้นอย่างกระทันหันชกหวังตงด้วยหมัดทั้งสองข้าง หวังตงหุบปีกรับการโจมตีนี้ไว้ ตูมเขากระเด็นลงมาจากอากาศก้าวถอยหลังหลายก้าวจึงทรงตัวได้ หลังจากที่เท้าของหวงฉู่เทียนแตะพื้นเขาก็กระโดดขึ้นอีกครั้งไล่ตามหวังตง ในเวลานั้นเองหม้อสีดำใบหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆที่จุดสูงสุดที่หวงฉู่เทียนกระโดดขึ้นไปดูเหมือนว่าเขาจะชนมันเอง หวงฉู่เทียนอึ้งไปเล็กน้อยกลางอากาศไม่มีที่ให้ยืมแรงหลังจากกระโดดขึ้นไปแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชกหม้อสีดำนั้นด้วยหมัดทั้งสองข้าง แปลกที่ทันทีที่เขาขยับหม้อนั้นก็ถอยหลังไปสามสิบเซนติเมตรหลบหมัดของเขาจากนั้นก็พุ่งเข้ามาหาเขาในทันที หวงฉู่เทียนก็ดื้อรั้นมากเขาใช้หัวโขกหม้อวิญญาณสามภพโดยตรง ปังหวงชูเทียนถูกกระแทกกระเด็นออกไปส่วนหม้อวิญญาณสามภพก็ตกลงมาจากฟ้าตกลงตรงหน้าหวังตงพอดี ในที่สุดเซียวเซียวก็ได้ลงมือเป็นครั้งแรกในการทดสอบนักเรียนใหม่ หวังเหยียนที่คุมสอบอยู่รีตาลงเขาเห็นได้ชัดว่าพลังวิญญาณของเซียวเซียวนั้นไม่ธรรมดาสิ่งที่ทำให้เขาสนใจมากขึ้นคือการควบคุมจังหวะของเซียวเซียว หวังตงหันไปยิ้มให้เซียวเซียวฉันแค่ลองดูความแข็งแกร่งของเขาพลังวิญญาณของเขาน่าจะเป็นลิงยักษ์ย้ายกระดูกเหล็ก ถึงได้มีแรงเยอะขนาดนี้ดูฉันบ้างพูดจบเขาก็กระโดดขึ้นอีกครั้งใช้ปลายเท้าแตะหม้อวิญญาณสามภพที่อยู่ข้างหน้าวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาก็สว่างขึ้น หวงชูเทียนมาดูกันว่ากระดูกเหล็กของนายจะต้านทานมีดปีกของฉันได้หรือเปล่าปีกกางออกพุ่งเข้าหาอีกฝ่าย ในขณะที่หวังตงบินออกไปหลานสู้ๆและหลานลั่วๆก็ละสายตาจากเขาเด็กสาวฝาแฝดสองคนนั้นหันหน้าเข้าหากันจับมือกันทั้งสี่ข้างทันใดนั้นก็มีคลื่นพลังวิญญาณที่รุนแรงกว่าเดิมพวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกเธอผมสีฟ้ายาวกว่าสิบเมตรก็สะบัดขึ้นทันทีก่อตัวเป็นตาข่ายขนาดใหญ่กลางอากาศพุ่งเข้าหาหวังตง ใช้ตาข่ายเพื่อจัดการกับผีเสื้อเห็นได้ชัดว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุด ตาข่ายผมนี่คือทักษะวิญญาณวงแรกที่เหมือนกันของเด็กสาวฝาแฝดสองคนทักษะวิญญาณสองอย่างที่เหมือนกันบวกกับการประสานงานที่เข้ากันได้ดีเมื่อตาข่ายสีฟ้านั้นปกคลุมหวังตงในการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวี่ห้าวกลับไม่มีมุมหรือช่องโหว่ใดๆ หวงชูเทียนถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็วถอยเข้าไปในตาข่ายผมแต่เส้นผมสีฟ้าเหล่านั้นกลับเหมือนมีดวงตาหลีกทางให้เขาไม่ได้สัมผัสกับร่างกายของเขา สิ่งที่ฮั่วอวี่ห้าวกังวลที่สุดก็เกิดขึ้นอีกฝ่ายก็เป็นทีมหนึ่งโจมตีสองควบคุมเช่นกันและวิญญาณต่อสู้สายควบคุมสองคนนั้นยังเป็นฝาแฝดอีกด้วยการประสานงานของพวกเธอย่อมต้องแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พลังอันแข็งแกร่งของมีดปีกของหวังตงก็แสดงออกมาในเวลานี้เดิมทีตาข่ายผมนั้นสามารถปราบพลังวิญญาณผีเสื้อของเขาได้แต่มีดปีกสองข้างที่ฟาดฟันออกไปนั้นสร้างพลังทำลายล้างที่แข็งแกร่งมากจะเห็นได้ว่าใบมีดสีฟ้าท้องขนาดใหญ่สองใบนั้นฟาดฟันขึ้นลงฉีกตาข่ายนั้นออกเป็นช่องโหว่จากนั้นก็พุ่งลงมาหาชูเทียนโดยตรงภายใต้การนำทางของการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวี่ห้าว หวงชูเทียนและพี่น้องสกุลหลานต่างก็ตกใจพลังทำลายล้างของผีเสื้อเทพธิดาแห่งแสงสว่างของหวังตงนั้นแข็งแกร่งเกินความคาดหมายและพวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหวังตงถึงสามารถหาตำแหน่งของหวงชูเทียนได้อย่างแม่นยำหลังจากที่มองไม่เห็นเพราะตาข่ายผม หวงชูเทียนคำรามวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาก็สว่างขึ้นทันทีหมัดทั้งสองข้างของเขาก็ใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่าเปล่งประกายโลหะรับมีดปีกของหวังตงส่วนตาข่ายผมของพี่น้องสกุลหลานก็พุ่งเข้ามาจากด้านหลังพยายามจะพันธนาการเขา เคร้งมีดปีกฟันเข้าที่หมัดเหล็กทั้งสองข้างเกิดเสียงดังราวกับโลหะปะทะกันคราวนี้เป็นหวงชูเทียนที่ถอยหลังก้าวถอยหลังไปห้าหกเก้าอย่างเซเลือดไหลอาบหมัดทั้งสองข้างมีรอยแผลถูกบาด หวงชูเทียนตกใจมากพลังวิญญาณลิงยักษ์ของเขาก็เป็นพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมากเช่นกันมีชื่อเสียงในด้านกระดูกเหล็กและพละกำลังมหาศาลแต่กลับต้านทานมีดปีกของหวังตงไม่ได้ไม่ใช่ว่าพละกำลังของเขาด้วยกว่าแต่อาวุธปีกคู่นั้นมีความคมที่น่ากลัวถ้าเขาไม่ถอยหมัดของเขาคงจะได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากที่หวังตงฟันหวงชูเทียนจนถอยไปแล้วเขาก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเขาขยับปีกคู่หลังหมุนตัวฟาดฟันมีดปีกอย่างรวดเร็วราวกับลูกข่างฉีกตาข่ายผมที่พุ่งเข้ามาจนขาดวิ่นไม่สามารถจำกัดเขาได้ เซียวเซียวสามารถสัมผัสได้ถึงสถานการณ์ของหวังตงผ่านการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่วววี่ห้าว ดังนั้นเมื่อวิญญาณสามภพของเธอจึงหยุดลงหลังจากที่ลงมือไปครั้งหนึ่ง คำรามหวงชูเทียนคำรามอีกครั้งยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะวงแหวนวิญญาณวงที่สองบนร่างกายของเขาก็สว่างขึ้นในที่สุดจะเห็นได้ว่ามีแสงสีเหลืองเข้มปกคลุมทั่วร่างกายของเขาคราวนี้แขนทั้งสองข้างของเขาก็ใหญ่ขึ้นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเต็มไปด้วยพลังระเบิดแสงสีเหลืองนั้นพุ่งตรงไปยังหมัดของเขาก่อนจะหยุดลง ค้อนพลังหวงชูเทียนตะโกนหมัดทั้งสองข้างชกออกไปอย่างแรงลูกบอลแสงสีเหลืองพุ่งออกมาจากหมัดของเขาในทันทีพุ่งตรงไปยังหวังตงลูกบอลแสงนี้มีผลล็อกเป้าหมายหวังตงหลบไปสามครั้งก็ยังหลบไม่ได้ ในขณะที่เขากำลังจะใช้มีดปีกป้องกันเขาก็ยิ้มขึ้นมาอย่างกระทันหันเลิกป้องกันไม่สนใจค้อนพลังที่พุ่งเข้ามาแต่กลับพลิกตัวลงไปข้างล่างฉีกตาข่ายผมไปพลางพุ่งเข้าหาหลานสู้ๆและหลานลั่วๆหม้อวิญญาณสามภพปรากฏขึ้นด้านหลังหวังตงอย่างเงียบๆชนเข้ากับค้อนพลังอย่างรุนแรงในชั่วพริบตาก่อนการปะทะกันแสงสีดำแผ่ออกมาจากหม้อวิญญาณสามภพเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นกลางอากาศ สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเก้าทักษะผสานวิญญาณใยสวรรค์ตอนที่สอง หลังจากที่ค้อนพลังปะทะกับแสงสีดำก็อ่อนกำลังลงไปมาก จากนั้นจึงชนเข้ากับหม้อวิญญาณสามภพถึงแม้ว่าจะยังคงใช้พลังระเบิดที่แข็งแกร่งผลักหม้อวิญญาณสามภพกระเด็นออกไปแต่การโจมตีครั้งนี้ของหวงชูเทียนก็ถูกแก้ไขได้และตอนนี้พี่น้องสกุลหลานกำลังเผชิญหน้ากับการโจมตีอย่างเต็มกำลังของหวังตง เห็นได้ชัดว่าหลานสู้ๆและหลานลั่วๆไม่ได้คาดการไว้ล่วงหน้าถึงแม้ว่าหวงฉู่เทียนจะเสียเปรียบในการต่อสู้กับหวังตงแต่เขาก็ยังไม่แพ้พวกเธอลืมไปว่าหวังตงไม่ได้สู้คนเดียวเมื่อหวังตงฉีกตาข่ายผมและพุ่งเข้าหาพวกเธอพวกเธอก็ไม่ทันใช้ทักษะวิญญาณวงที่สองเพราะทักษะวิญญาณวงที่สองนี้ต้องใช้ในระยะที่กำหนดถึงจะแสดงพลังได้อย่างเต็มที่ พี่น้องสองคนมองหน้ากันแววตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นวงแหวนวิญญาณบนร่างกายของพวกเธอก็หายไปพร้อมกันมือที่จับกันก็ปล่อยออกพวกเธอกางแขนออกกอดกันกลางสนามรบ หวังตงก็ตกตะลึงพวกเธอกำลังทำอะไร ในวินาทีต่อมาพี่น้องสกุลหลานก็ให้คำตอบกับเขาคลื่นพลังวิญญาณที่รุนแรงกว่าเดิมก็ปะทุขึ้นมา ในชั่วขณะที่หลานสู้ๆและหลานลั่วลั่วกอดกันแสงสีน้ำเงินเข้มก็พวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างกายของพวกเธอปกคลุมร่างกายของพวกเธอไว้จนมองไม่เห็นในขณะเดียวกันผมยาวข้างหลังพวกเธอก็สะบัดขึ้นกลายเป็นสีฟ้าใสเส้นผมยังคงบางเช่นเดิม แต่เมื่อพวกมันปกคลุมหวังตงอีกครั้งความรู้สึกที่หวังตงได้รับก็แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง มีดปีกฟันเข้าที่ตาข่ายผมแต่ก็ไม่สามารถฉีกขาดได้เหมือนเมื่อก่อนหวังตงรู้สึกว่าตัวเองชนเข้ากับตาข่ายที่มีความยืดหยุ่นและแข็งแกร่งไม่ว่าเขาจะดิ้นรนแค่ไหนตาข่ายนี้ก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นและในชั่วขณะที่ตาข่ายนี้ปกคลุมเขาการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่ววี่ห้าวก็หายไป ฮั่วอวี่ห้าวหยุดใช้ทักษะหรือคำตอบคือไม่ใช่แต่นี่เป็นเพราะทักษะวิญญาณที่หวังตงกำลังเผชิญอยู่นั้นแข็งแกร่งเกินไปคลื่นพลังวิญญาณอันมหาศาลได้ปิดกั้นการตรวจจับทางจิตของฮั่วอวี่ห้าวไม่ว่ายังไงฮั่วอวี่ห้าวก็เป็นแค่วิญญาจารย์หนึ่งวงแหวนเท่านั้น ในพริบตาหวังตงก็ถูกมัดเหมือนบ๊ะจ่างรอบตัวเต็มไปด้วยเส้นผมสีฟ้าใสและเส้นผมสีฟ้าเหล่านี้ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นแต่มันพุ่งเข้าหาเซียวเซียวและฮั่วอวี่ห้าวอย่างรวดเร็ว ทักษะผสานวิญญาณเซียวเซียวอุทานหม้อวิญญาณสามภพโจมตีอย่างเต็มกำลังหม้อแยกออกเป็นสามส่วนกลางอากาศพุ่งเข้าหาตาข่ายนั้นพร้อมกัน ทักษะผสานวิญญาณคือทักษะที่วิญญาจารย์สองคนที่มีพลังวิญญาณที่เข้ากันได้ดีร่วมมือกันใช้พลังของทักษะผสานวิญญาณนั้นแข็งแกร่งกว่าทักษะวิญญาณใดๆในระดับเดียวกันมากสามารถพูดได้ว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันและมีวิญญาจารย์น้อยมากที่สามารถใช้ทักษะผสานวิญญาณได้สามารถพูดได้ว่ามีเพียงหนึ่งในหมื่น ในทีมของหวงฉู่เทียนหวงฉู่เทียนมีความแข็งแกร่งที่สุดแต่ไพ่ตายที่แท้จริงคือทักษะผสานวิญญาณของพี่น้องสกุลหลาน ในการทดสอบก่อนหน้านี้พวกเธอไม่ได้ใช้ทักษะนี้แม้ว่าจะแพ้ก็ตามแต่พวกเธอก็ไม่ได้ใช้ทักษะผสานวิญญาณแต่วันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันห้ารับพวกเธอไม่กล้าแพ้อีกแล้วเช่นเดียวกับที่ทีมฮั่วอวี่ห้าวเป็นทีมวางของห้องหนึ่งหวงฉู่เทียนและพี่น้องสกุลหลานก็เป็นทีมวางของห้องเจ็ดเช่นกันพวกเขามีหน้าที่ต้องติดหนึ่งในสามอันดับแรก ดังนั้นหลังจากไตร่ตรองอย่างรวดเร็วหลานสู้ๆและหลานลั่วๆจึงกอดกันและใช้ทักษะผสานวิญญาณใยสวรรค์ ไม่ต้องพูดถึงวิญญาจารย์ระดับสองวงแหวนแม้แต่วิญญาณชั้นสูงระดับสามวงแหวนถ้าสู้คนเดียวก็ไม่สามารถหลุดออกจากใยสวรรค์ได้ หม้อสีดำสามใบถูกใยสวรรค์กลืนกินในทันทีเซียวเซียวตะโกนเสียงระเบิดสามครั้งดังขึ้นในใยสวรรค์พร้อมกัน ทันใดนั้นใยสวรรค์ก็สั่นสะเทือนเล็กน้อยนี่คือทักษะเดียวกับที่ใช้ป้องกันทักษะของหวงฉู่เทียนก่อนหน้านี้และเป็นทักษะวิญญาณวงแรกของหม้อวิญญาณสามภพของเซียวเซียวการสั่นสะเทือนของหม้อ ต่างจากการใช้ครั้งเดียวก่อนหน้านี้ครั้งนี้การสั่นสะเทือนของหม้อถูกใช้พร้อมกันสามครั้งพลังถูกปลดปล่อยออกมาถึงขีดสุด ความลับของหม้อวิญญาณสามภพของเซียวเซียวคือเมื่อหม้อทั้งสามรวมกันพลังป้องกันจะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อหม้อทั้งสามแยกจากกันพลังโจมตีและพลังของทักษะวิญญาณจะแข็งแกร่งที่สุดแต่ใยสวรรค์เป็นทักษะผสานวิญญาณถึงแม้ว่าการสั่นสะเทือนของหม้อที่เซียวเซียวใช้พลังทั้งหมดจะแข็งแกร่งแต่เมื่อเทียบกับใยสวรรค์แล้วก็ยังห่างไกลกันมากหลังจากที่สั่นสะเทือนเล็กน้อยใยสวรรค์ก็พุ่งเข้ามาหาเซียวเซียวอีกครั้งใกล้จะถึงตัวเธอแล้ว ในเวลานั้นเองฮั่วววี่ห้าวก็ตะโกนเสียงดังหวังตง ใยสวรรค์ที่กำลังจะถึงตัวเซียวเซียวก็หยุดลงราวกับถูกเสียงของฮั่วอวี่ห้าวหยุดไว้และในใยสวรรค์ก็มีแสงสีฟ้าทองที่สว่างจ้าปรากฏขึ้น ฮั่วอวีห้าวเปิดใช้การแบ่งปันการตรวจจับทางจิตตลอดเวลาถึงแม้ว่าสถานการณ์ภายในใยสวรรค์จะถูกปิดกั้นแต่เซียวเซียวยังคงสัมผัสได้ถึงการเสริมพลังจากการแบ่งปันทางจิตในขณะที่ฮั่วอวีห้าวตะโกนเธอก็พบอย่างประหลาดใจว่าการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างนั้นกลับหดตัวลงไปที่จุดศูนย์กลางทันทีกลายเป็นการตรวจจับในพื้นที่แคบๆพุ่งตรงไปยังแกนกลางของใยสวรรค์ ไม่เพียงเท่านั้นความผันผวนของพลังวิญญาณของฮั่วอวีฮาวยังดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและยังมีความสามารถบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจผสมอยู่ในพลังวิญญาณนั้นด้วยในวินาทีต่อมาเซียวเซียวรู้สึกเหมือนมีบางอย่างพุ่งผ่านข้างๆหัวของเธอไปเธอรู้สึกมึนงงในหัว จากนั้นใยสวรรค์ที่ปกคลุมไปทั่วก็สลายไปราวกับน้ำขึ้นน้ำลง ตุบ หวังตงตกลงพื้นหายใจหอบทีๆเห็นได้ชัดว่าใช้พลังงานไปมาก ส่วนพี่น้องสกุลหลานนั้นยิ่งแย่กว่าพวกเธอสลบไปทั้งคู่ สีหน้าของฮั่วอวีห้าวก็ซีดมากแม้แต่การแบ่งปันการตรวจจับทางจิตก็ไม่สามารถคงอยู่ได้อีกต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้หายใจหอบทีๆเหมือนหวังตงแต่อกของเขาก็ยังคงกระเพื่อมขึ้นลงอย่างต่อเนื่อง หวังเหยียนที่อยู่ข้างสนามเบิกตากว้างมองภาพตรงหน้าด้วยความไม่อยากเชื่อ เมื่อพี่น้องสกุลหลานใช้ทักษะผสานวิญญาณใยสวรรค์ดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความตกใจเขาคิดว่าฮั่วอวีห้าวทั้งสามคนแพ้แน่ๆแต่ไม่คิดว่าจะมีการพลิกผันเกิดขึ้นในขณะที่ใยสวรรค์กำลังจะชนะทีมฮั่วอวีห้าวกลับพลิกสถานการณ์ได้ในทันที สิ่งที่ทำให้หวังเหยียนหดหู่ใจที่สุดคือเขาไม่เห็นว่าทีมฮั่วอวีห้าวลงมืออย่างไรโดยเฉพาะฮั่วอวีห้าวจากสีหน้าที่ซีเซียวและเสียงตะโกนของเขาก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าเขาลงมืออย่างแน่นอนและการที่ใยสวรรค์ถูกทำลายก็น่าจะเป็นผลจากการที่เขาใช้พลังทั้งหมดแต่เขาลงมืออย่างไรแล้วทำลายทักษะผสานวิญญาณได้อย่างไรหวังเหยียนนึกไม่ออกเลย สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเก้าทักษะผสานวิญญาณใยสวรรค์ตอนที่สาม การต่อสู้ยังไม่จบถึงแม้ว่าหวงฉู่เทียยนจะตกใจมากเมื่อเห็นพี่น้องสกุลหลานสอลบไปและใยสวรรค์ไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่เขาก็นึกขึ้นได้อย่างรวดเร็วคำรามพุ่งเข้าหาหวังตงที่อยู่ใกล้ที่สุดในความคิดของเขาต้องเป็นหวังตงที่ทำลายทักษะผสานวิญญาณฮั่วววี่ห้าวมีแค่วงแหวนวิญญาณสิบปีวงเดียวไม่ว่ายังไงก็ไม่น่าจะทำอะไรได้ ตอนนี้หวังตงเกือบจะหมดแรงแล้วเมื่อเห็นหวงฉู่เทียนพุ่งเข้าหาเขาก็กระพือปีกอย่างยากลำบากถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับตะโกนว่าเซียวเซียวต่อไปก็ฝากด้วยนะ ปล่อยให้ฉันจัดการเองเซียวเซียวมันเดงเกอร์สหลังจากที่ใยสวรรค์สลายไปหม้อวิญญาณสามภพก็รวมกันอีกครั้งถึงแม้ว่าจะไม่มีการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตของฮั่วววี่ห้าวช่วยแต่เธอก็ยังสามารถเห็นเป้าหมายขนาดใหญ่เช่นหวงฉู่เทียนได้อย่างชัดเจน เธอขวางหม้อไว้ข้างหน้าหวังตงทันทีขวางทางหวงฉู่เทียน ฮั่วอวิห้าวที่อยู่ข้างหลังเซียวเซียวนั่งขัดสมาธิลงกับพื้นทันทีฟื้นฟูพลังจิตของเขาผ่านการทำสมาธิการโจมตีเมื่อกี้ใช้พลังงานของเขาไปมากโชคดีที่ตอนนี้เขาไม่ใช่วิญญาจารย์มือใหม่ระดับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง แล้วเนตรปีศาจสีม่วงก็พัฒนาขึ้นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ใช้พลังจิตจนหมดแต่การใช้พลังทั้งหมดในชั่วขณะนั้นก็ทำให้เขารู้สึกมึนงงในหัวไม่สามารถใช้การตรวจจับทางจิตและการแบ่งปันทางจิตได้พร้อมกันเขาต้องฟื้นฟูพลังก่อน ด้วยความสามารถของฮั่วอวิห้าวจะทำลายทักษะผสานวิญญาณได้เหรอแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้เขามีแค่วงแหวนวิญญาณวงเดียวถึงแม้ว่าวงแหวนวิญญาณล้านปีจะแข็งแกร่งแต่ตอนนี้เขายังไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงของวงแหวนวิญญาณเทียนเมิ่งปิงฉานได้ การที่เขาสามารถทำลายใยสวรรค์ได้นั้นเป็นเพราะปัจจัยหลายอย่างรวมกันซึ่งฮั่วอวี่ห้าวมีบทบาทสำคัญมาก เขาตะโกนเรียกหวังตงหวังตงก็เข้าใจทันทีใช้ทักษะวิญญาณวงที่สองในขณะที่ใยสวรรค์กำลังรัดแน่นขึ้นแน่นอนว่าทักษะวิญญาณวงที่สองของเขายังไม่สามารถทำลายทักษะผสานวิญญาณได้แต่จงอย่าลืมว่าทักษะวิญญาณวงที่สองของหวังตงเป็นวงแหวนวิญญาณพันยีพลังก็แข็งแกร่งมากเช่นกันถึงแม้ว่าจะทำลายใยสวรรค์ไม่ได้แต่มันก็ทำให้การใช้พลังวิญญาณของเด็กสาวฝาแฝดสองคนนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และการโจมตีของฮั่วอวิห้าวก็มาถึงเมื่อการตรวจจับทางจิตถูกใยสวรรค์ปิดกั้นเขาจึงรวมการตรวจจับทางจิตทั้งหมดไปที่ทิศทางเดียวคลื่นจิตที่รุนแรงทะลุผ่านสิ่งกีดขวางทำการตรวจจับอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นการตรวจจับแบบทิศทางเดียว เมื่อเขาหาตำแหน่งของพี่น้องสกุลหลานเจอเขาก็ใช้การกระแทกวิญญาณอย่างเต็มกำลังภายใต้การเสริมพลังของเนตรปีศาจสีม่วงนี่คือการโจมตีอย่างเต็มกำลังที่ฮั่วอวิห้าวใช้ในขณะที่เซียวเซียวรู้สึกมึนงงในหัว ข้อเท็จจริงพิสูจน์แล้วว่าความพยายามอย่างเต็มที่ของฮั่วอวิห้าวประสบความสำเร็จทักษะผสานวิญญาณของพี่น้องสกุลหลานนั้นแข็งแกร่งมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีจุดอ่อนจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดคือพลังฝึกฝนในระดับปัจจุบันของพวกเธอนั้นไม่เพียงพอที่จะใช้ทักษะผสานวิญญาณเดิมทีพวกเธอก็ไม่สามารถคงอยู่ได้นานอยู่แล้วภายใต้การใช้พลังอย่างต่อเนื่องของหวังตรงการกระแทกวิญญาณของฮั่วอวิห้าวก็พุ่งชนร่างกายของพวกเธอคลื่นจิตที่รุนแรงทำลายทักษะของพวกเธอในทันทีผลข้างเคียงอันทรงพลังของทักษะผสานวิญญาณทำให้พวกเธอสลบไป แต่การที่พี่น้องสกุลหลานสามสารใช้พลังของคนสองคนทำให้ฮั่วอวิห้าวและหวังตงเกือบจะหมดสภาพการต่อสู้ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทักษะผสานวิญญาณถึงแม้ว่าฮั่วอวิห้าวจะดูอ่อนแอแต่เขาก็มีวงแหวนวิญญาณล้านปี หวงฉู่เทียนชกหมัดทั้งสองข้างเข้าใส่หม้อวิญญาณสามภพอย่างรุนแรงเป็นทักษะวิญญาณวงแรกเช่นเดิมหมัดคิงคอง ตูมแสงสีดำปะทะกับหมัดเหล็กหม้อวิญญาณสามภพกระเด็นออกไปสามเมตรทันทีแต่หวงฉู่เทียนก็ยืนนิ่งอยู่กับที่ร่างกายสั่นอย่างรุนแรง การสั่นสะเทือนของหม้อของเซียวเซียวมีผลทำให้มึนงงอย่างรุนแรงไม่เพียงแต่สามารถทำร้ายศัตรูด้วยแรงสั่นสะเทือนเท่านั้นแต่ยังสามารถทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะหนึ่งเมตรรอบๆหม้อวิญญาณสามภพมึนงงได้ เมื่อหวงฉู่เทียนมึนงงเซียวเซียวก็เมนเดงเกอร์สะบัดมือทั้งสองข้างหม้อวิญญาณสามภพแยกออกเป็นสามส่วนทันทีล้อมหวงฉู่เทียนไว้ อาการมึนงงเป็นเพียงชั่วคราวไม่นานหวงฉู่เทียนก็รู้สึกตัวครั้งนี้เขาไม่ได้ลงมือทันทีแต่หยุดสังเกตสถานการณ์ พี่น้องสกุลหลานสลบไปแล้วหมดสภาพการต่อสู้โดยสิ้นเชิง ส่วนหวังตงและฮั่วอวิห้าวอีกฝั่งก็ดูเหมือนจะหมดสภาพการต่อสู้แล้วแต่พวกเขายังรู้สึกตัวอยู่อาจจะกลับเข้าร่วมการต่อสู้ได้ทุกเมื่อมีเพียงการต่อสู้อย่างรวดเร็วเท่านั้นที่เขาจะมีโอกาสชนะการทดสอบ เมื่อคิดได้ดังนั้นหวงฉู่เทียนก็คำรามกระทืบเท้าอย่างแรงร่างกายพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะวงแหวนวิญญาณวงที่สองสว่างขึ้นใช้ทักษะค้อนพลังอีกครั้ง เซียวเซียวประกบมือทั้งสองข้างหม้อวิญญาณสามภพทั้งสามใบลอยขึ้นมาชนเข้าหากันพลังของค้อนพลังนั้นแข็งแกร่งมากเธอต้องไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ปลดปล่อยการโจมตีออกมา แต่หวงฉู่เทียนยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ร่างกายที่พุ่งขึ้นไปของเขากลับตัวกลางอากาศในขณะที่หม้อทั้งสามกำลังจะรวมกันเขาก็เปลี่ยนเป็นท่ากลับหัวสะบัดหมัดที่กำแน่นอยู่อย่างแรงแสงสีเหลืองพุ่งออกไปหาเซียวเซียวทันที โจมตีในจุดที่อีกฝ่ายต้องช่วยเหลือหวงฉู่เทียนไม่เชื่อว่าเซียวเซียวจะยอมเจ็บตัวพร้อมกับเขาตราบใดที่เธอควบคุมหม้อวิญญาณสามภพกลับมาป้องกันเขาก็มีโอกาสเข้าประชิดตัวและโอกาสที่จะชนะก็จะมาถึง หวงฉู่เทียนคำนวณได้ดีมากถ้าเซียวเซียวอยากต้านทานค้อนพลังของเขาเธอต้องให้หม้อทั้งสามรวมกันซึ่งจะทำให้หวงฉู่เทียนมีเวลาเข้าใกล้ไม่ว่าเขาจะโจมตีใครในพวกเขาทั้งสามคนพวกเขาก็ยากที่จะต้านทานได้ แต่ในชั่วขณะที่หวงฉู่เทียนจะลงมือทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าตาพร่าไปค้อนพลังถูกปล่อยออกไปแล้วแต่มันกลับเบี่ยงเบนทิศทาง ลูกบอลแสงสีเหลืองบินออกไปอย่างเฉียงเฉียงพร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่นแผ่นกั้นที่ใช้แบ่งเขตของสนามทดสอบก็แตกเป็นเสียงเสียงนักเรียนที่กำลังทดสอบอยู่ในเขตข้างๆต่างก็มองมาทางนี้ด้วยความตกใจ และในเวลานี้ผลการแข่งขันระหว่างทีมฮั่วอวิห้าวและทีมหวงชูเทียนก็ออกมาแล้ว เซียวเซียวให้หม้อทั้งสามรวมกันเพื่อเตรียมป้องกันแต่หลังจากที่หม้อขนาดใหญ่ที่รวมกันแล้วบินกลับไปหลายเมตรมันก็พุ่งกลับมาอีกครั้งชนเข้ากับหวงฉู่เทียนอย่างแรงวงแหวนวิญญาณวงที่สองของเซียวเซียวสว่างขึ้นหวงฉู่เทียนถูกปกคลุมด้วยแสงสีดำถูกชนกระเด็นออกไปนอกสนามหวังเหยียนยื่นมือออกมารับเขาไว้จึงป้องกันไม่ให้เขาบินออกไปไกลกว่านี้ แสงสีดำยังคงปกคลุมเขาอยู่กว่าสามวินาทีหวงฉู่เทียนจึงฟื้นความสามารถในการเคลื่อนไหวได้ นี่คือทักษะวิญญาณวงที่สองของพลังวิญญาณหม้อวิญญาณสามภพของเซียวเซียวการสะบัดของหม้อ สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่สิบเก้าทักษะผสานวิญญาณใยสวรรค์ตอนที่สี่ การสะบัดของหม้อมีเป้าหมายเดียวไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายจากการชนเท่านั้นแต่ยังสามารถทำให้เป้าหมายมึนงงขณะที่ถูกกระแทกกระเด็นออกไปได้ถือเป็นทักษะควบคุมด้วยทักษะสองอย่างนี้เธอจึงเรียกตัวเองว่าวิญญาณต่อสู้สายควบคุมได้อย่างภาคภูมิใจ แน่นอนว่าเซียวเซียวไม่สามารถเดาได้ว่าการโจมตีของคู่ต่อสู้จะเบี่ยงเบนทิศทางเหตุผลที่เธอเปลี่ยนจากตั้งรับเป็นรุกก็เพราะเธอได้รับการสนับสนุนจากฮั่วอวีห้าวอีกครั้ง แต่เธอไม่รู้ว่าในชั่วขณะนั้นฮั่วอวีห้าวใช้ทักษะวิญญาณสามอย่างพร้อมกันและทักษะวิญญาณทั้งสามนี้ก็ทำให้พลังวิญญาณของเขาหมดลง ในบรรดาทักษะทั้งสามนี้ทักษะที่ฮั่วอวีห้าวใช้ในการต่อสู้เป็นครั้งแรกคือการรบกวนทางจิตซึ่งเป็นทักษะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด เมื่อเทียบกับการกระแทกวิญญาณพลังของการรบกวนทางจิตดูเหมือนจะอ่อนแอกว่ามากแต่อย่าลืมว่ามันเป็นทักษะวงกว้างและการรบกวนทางจิตนั้นอ่อนโยนมากมักจะส่งผลกระทบต่ออีกฝ่ายโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวไม่เช่นนั้นค้อนพลังของหวงฉู่เทียนที่เป็นทักษะล็อกเป้าหมายจะเบี่ยงเบนทิศทางได้อย่างไร หวังเหยียนพูดว่าทีมฮั่วอวีห้าวชนะพูดจบเขาก็วางหวงฉู่เทียนที่ยังงงๆลงแล้วเดินไปหาพี่น้องสกุลหลานพร้อมกับหวงฉู่เทียนใช้พลังวิญญาณช่วยให้พวกเธอรู้สึกตัว หลังจากที่พี่น้องสกุลหลานรู้สึกตัวพวกเธอก็รู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงเหมือนมีเข็มนับพันเล่มทิ่มแทงหัวของพวกเธอ พลังของการกระแทกวิญญาณของฮั่วอวีห้าวแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแม้แต่มาเสี่ยวเถาที่มีพลังฝึกฝนระดับหกวงแหวนก็ยังได้รับผลกระทบยิ่งไม่ต้องพูดถึงพวกเธอบวกกับผลข้างเคียงของทักษะผสานวิญญาณในการต่อสู้ครั้งนี้ทีมหวงฉู่เทียนเสียเปรียบมากอย่างน้อยหลานสู้ๆและหลานลั่วๆก็ไม่สามารถฟื้นสภาพการต่อสู้ได้ในวันนี้และพวกเขายังมีการแข่งขันอีกสี่รอบ สถานการณ์ของทีมฮั่วอวีหัวนั้นดีกว่าคู่ต่อสู้เล็กน้อยอย่างน้อยพวกเขาก็ชนะอีกหนึ่งรอบและหวังตงกับฮั่วอวีห้าวก็แค่ใช้พลังวิญญาณไปมากไม่ได้บาดเจ็บพวกเขาสามารถพักได้อย่างน้อยสองรอบแต่ในการทดสอบอีกไม่กี่รอบข้างหน้าเซียวเซียวต้องรับบทบาทหลัก หวังตงพยุงฮั่วอวีห้าวที่อ่อนแรงมาที่ข้างสนามเซียวเซียวก็เดินตามมาถามอย่างสงสัยหัวหน้าห้องทำไมการโจมตีของเขาถึงเบี่ยงเบนไปเมื่อกี้ ฮั่วอวีห้าวยิ้มแห้งๆอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้เลยรีบทำสมาธิฟื้นฟูพลังวิญญาณกันเถอะรอบแรกพวกเราใช้พลังงานไปเยอะมาก ยังมีอีกสี่รอบภาวนาให้คนอื่นๆใช้พลังงานเยอะเหมือนกันเถอะ พูดจบเขาก็นั่งขัดสมาธิลงกับพื้นทันทีเริ่มทำสมาธิ ไม่ใช่แค่เซียวเซียวที่สงสัยหวังตงก็สงสัยเช่นกันแต่ต่างจากเซียวเซียวหวังตงสงสัยว่าทำไมทักษะผสานวิญญาณของพี่น้องสกุลหลานถึงถูกทำลายได้ง่ายขอนาดนั้นถ้าทักษะผสานวิญญาณของพวกเธอสามารถคงอยู่ได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้จะใช้ทำไม คำตอบคือไม่ควรใช้แต่พวกเธอใช้แล้วและมันก็สลายไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่เขาใช้ทักษะวิญญาณพันปีแถมพวกเธอยังสลบไปทั้งคู่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อนึกถึงเสียงตะโกนของฮั่วอวีห้าวเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ก็ไม่รู้ว่าผิดปกติตรงไหน มีทั้งหมดหกทีมเข้าร่วมการทดสอบหลังจากที่การแข่งขันของทีมฮั่วอวีห้าวจบลงการแข่งขันรอบที่สองก็เริ่มขึ้นทันที หลังจากการแบ่งเขตใหม่การทดสอบนักเรียนใหม่ก็เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการแย่งชิงคะแนนทุกๆการชนะหนึ่งครั้งก็หมายถึงโอกาสที่จะได้อยู่ต่อมากขึ้นดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทีมไหนตอนนี้ทุกคนก็เริ่มทุ่มสุดตัวแล้ว การปะทะกันระหว่างทีมฮั่วอวิห้าวและทีมหวงชูเทียนก่อนหน้านี้ทำให้อีกสี่ทีมตกใจมากพวกเขารู้ดีว่าตัวเองไม่มีความแข็งแกร่งขนาดนั้นจึงต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะทีมอื่นๆและการต่อสู้ที่ทั้งสองฝ่ายเกือบจะหมดสภาพในการแข่งขันรอบแรกก็ทำให้การทดสอบในกลุ่มนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้น ไม่นานการแข่งขันทั้งสามคู่ในรอบแรกก็จบลงตามที่ฮั่วววี่ห้าวคาดหวังอีกสี่ทีมก็ใช้พลังงานไปไม่น้อยเพราะพวกเขาไม่ได้ใช้พลังงานแค่ในวันนี้เท่านั้นการแข่งขันสี่รอบติดต่อกันเมื่อวานนี้ก็ใช้พลังงานไปไม่น้อยเช่นกันเดิมทีพวกเขาก็ยังไม่ได้ฟื้นสภาพร่างกายจนถึงขีดสุด ในฐานะทีมวางเมื่อการแข่งขันรอบที่สองเริ่มขึ้นฮั่วววี่ห้าวทั้งสามคนก็เป็นคู่แรกที่ลงแข่งครั้งนี้คู่ต่อสู้ของพวกเขาเปลี่ยนเป็นนักเรียนสามคนจากห้องสี่ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายแนะนำตัวและยืนประจำที่แล้วตำแหน่งของทีมฮั่วอวี่ห้าวก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเซียวเซียวยืนอยู่ข้างหน้าสุดข้างหลังเธอคือฮั่วอวี่ห้าว ส่วนหวังตงที่เป็นวิญญาณต่อสู้สายโจมตีก็อยู่ข้างหลังสุดและก่อนที่หวังเหยียนจะพูดว่าเริ่มเขาก็นั่งลงกับพื้นทันทีเริ่มทำสมาธิกลางสนามรบ นี่เป็นภารกิจที่ฮั่วอวี่ห้ามบายให้เขาต้องฟื้นฟูพลังวิญญาณที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ให้ได้มากที่สุดมีเพียงหวังตงเท่านั้นที่ฟื้นสภาพร่างกายจนถึงขีดสุดพวกเขาถึงจะมีโอกาสชนะทั้งหมดในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม เซียวเซียวสู้สู้ฮั่วอวี่ห้าวพูดเบาๆวางใจเถอะหัวหน้าห้อง พวกเราทำได้แน่นอน เมื่อหวังเหยียนพูดว่าเริ่มทั้งสองฝ่ายก็ปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาพร้อมกันผ่านการสังเกตก่อนหน้านี้ฮั่วววี่ห้าวทั้งสามคนรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นวิญญาณต่อสู้สายโจมตีเร็วสามคนเน้นความเร็ว ทันทีที่หวังเหยียนพูดว่าเริ่มวิญญาณต่อสู้สายโจมตีเร็วสามคนนั้นก็พุ่งออกมาพร้อมๆกับการปลดปล่อยพลังวิญญาณแยกกันเป็นสามทางพุ่งเข้าหาเซียวเซียวพร้อมกัน พวกเขาเห็นหวังตงนั่งทำสมาธิอยู่บนพื้นในฐานะวิญญาณต่อสู้สายโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดดูเหมือนจะหมดสภาพการต่อสู้พวกเขาจะปล่อยโอกาสนี้ไปได้อย่างไรถึงแม้ว่าพวกเขาจะใช้พลังงานไปมากก่อนหน้านี้แต่พวกเขาก็ทุ่มสุดตัวตั้งแต่เริ่ม หวังเหยียนยืนอยู่ข้างสนามจ้องมองฮั่วอวี่ห้าวอย่างตั้งใจเขาเชื่อว่าหากไม่มีหวังตงช่วยเซียวเซียวคนเดียวคงไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้สามคนได้นั่นมันวิญญาณต่อสู้สายโจมตีเร็วสามคนเลยนะเขาต้องหาวิธีดูให้ได้ว่าฮั่วอวี่ห้าวลงมืออย่างไรและใช้ทักษะวิญญาณอย่างไร ดวงตาของฮั่วอวี่ห้าวส่องประกายแสงสีทองอ่อนๆนั้นถึงแม้จะไม่ชัดเจนมาก แต่หวังเหยียนก็เห็นได้ชัดแต่สำหรับวิญญาจารย์แล้วการที่ดวงตาเปลี่ยนสีตอนที่ปลดปล่อยพลังวิญญาณนั้นเป็นเรื่องปกติมากหวังเหยียนเห็นวงแหวนวิญญาณสีขาวที่ดูบางๆใต้เท้าของฮั่วอวี่ห้าวปรากขึ้นอีกครั้งแต่เขาก็ยังดูไม่ออกว่าพลังวิญญาณของฮั่วอวี่ห้าวคืออะไร ในเวลานี้วิญญาณต่อสู้สายโจมตีเร็วสามคนนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วสามทิศทางที่แตกต่างกันและความเร็วของทั้งสามคนก็แตกต่างกันเล็กน้อยสองคนพุ่งเข้าหาเซียวเซียวที่อยู่ข้างหน้า ส่วนอีกคนอ้อมไปด้านข้างพยายามที่จะโจมตีฮั่วอวิห้าวจากด้านหลังการประสานงานของพวกเขาค่อนข้างดี เซียวเซียวยังคงมองตรงไปข้างหน้าเหมือนกับไม่สนใจพวกเขายกมือขึ้นทั้งสองข้างเหมือนกำลังแบกฟ้าไว้เมื่อวิญญาณสามภพบินออกไปแยกออกเป็นสามส่วนกลางอากาศรับมือกับคู่ต่อสู้ทั้งสามคนในสามทิศทาง เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจขึ้นเซียวเซียวไม่ได้มองแต่เมื่อวิญญาณสามภพที่แยกออกเป็นสามส่วนของเธอกลับขวางทางวิญญาณต่อสู้สายโจมตีเร็วทั้งสามคนไว้ได้วิญญาณต่อสู้สายโจมตีเร็วทั้งสามคนมีพลังฝึกฝนระดับสิบเก้าสูงสุดพลังวิญญาณประมาณระดับสิบเก้าเนื่องจากพวกเขาใช้พลังทั้งหมด ดังนั้นความเร็วของพวกเขาจึงเร็วมากพวกเขาไม่ทันเปลี่ยนทิศทางจึงชนเข้ากับหม้อทั้งสามใบโดยตรง พวกเขาไม่มีพลังระดับเดียวกับหวงฉูเทียนที่มีพลังวิญญาณลิงยักษ์เมื่อชนเข้ากับหม้อวิญญาณสามภพพวกเขาก็รู้สึกมึนงงไปหมดและสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่ยี่สิบการผสานวิญญาณของฮั่วตงตอนที่หนึ่ง